ฟาร์มเหล็กสร้างไม่ได้ให้ตบหัวเจ้าของช่องเลยหยอกหยอกเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า วิธีการทำก็ให้ทุกคนเนี่ยวาง cobblestone หรือว่าจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นี่วางไว้5บล็อกอย่างนี้นะนี่ โอเคพอวางเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่ ก็ให้วางอีกด้านหนึ่งนะ เดี๋ยว นี่ วางอีกด้านหนึ่งนะวางอย่างนี้เลย พอวางแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยวางเตียงด้านบนอย่างนี้นะ นี่วางไปทับบล็อกอย่างนี้เลย นี่วางอีกด้านหนึ่งด้วย โอเคแล้วก็ทุบบล็อกด้านล่างนะฮะนี่ทุบไปทุบไปอย่างนี้ทุบให้หมดเลย พอทุบแล้วก็วางเตียงด้านล่างนะ เป็นรวมทั้งหมดก็20เตียงนะให้เตรียมมา20เตียง นี่แล้วก็ทุบอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งฮะ นี่ก็ทำแบบนี้เลยจะเอาเตียงสีอะไรก็ได้นะขอให้เป็นเตียง เตียงทั้งหมดก็20อันนะฮะ ก็ต้องไปหาทำหาแกะมาฆ่าแกะ นี่ก็จะได้20เตียงอย่างนี้ใช่ไหม นี่ปักท็อตด้วยนะอย่าลืมเดี๋ยว monster เกิดนี่ก็วางเป็นอย่างนี้นะ3สูง3บล็อกแล้วก็ล้อมพวกเตียงนี้ไว้เลย นี่ล้อมไปเลยนะฮะ นี่ ล้อมไปเลยล้อมไปเลย พอวางเรียบร้อยก็ได้หน้าตาอย่างนี้นะนี่แล้วก็ปิดบล็อกด้านบนอย่างนี้แล้วปิดไว้นะ นี่ ปิดอย่างนี้นะต้องปิดอย่างนี้เท่านั้นเดี๋ยวโกเลมมันจะเกิดนะถ้าปิดเป็นสูงเกิน3บล็อกเนี่ยโกเลมก็จะเกิดนะ นี่ โอเคพอเรียบร้อยก็วางกระจกด้านบนอย่างเงี้ยสูง2บล็อกเนี้ยวางกระจกสูง2บล็อกนี่ วางรอบรอบมันนี่ไปเลยนะวางไปเลย ปึ๊บปึ๊บ วางไว้เรื่อยๆโอเคพอวางได้อย่างงี้ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ก็ให้วาง ก็ให้ทุบบล็อกอย่างนี้นะนี่ทุบ5บล็อกอย่างนี้ นี่ทุบลักษณะอย่างนี้นะแล้วก็วางเป็นบล็อก ไอ้บล็อกอะไรวะบล็อกอาชีพอะ จริงเนี่ยบล็อกอาชีพเนี่ยจะเป็นยังไงก็ได้นะนี่แล้วก็ทุบอีกด้านหนึ่งนี่ บล็อกอาชีพไม่ต้องเอาเหมือนผมก็ได้นะจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้ที่ NPC มันทำอะแล้วก็เอา NPC เข้ามานะฮะ นี่ เอามาทั้งหมด10ตัวนะฮะเข้ามาในนี้10ตัว แต่ไม่เอาตัวเด็กกับตัวเสื้อเขียวนะเพราะมันไม่ทำงานส่วนวิธีการเอา NPC เข้าไปในนี้ในโหมดเอาชีวิตรอดนะก็ให้ทุกคนวางงี้นี่เราก็วางบันไดอย่างนี้นะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะดัน NPC เข้าเรือไปอย่างนี้นะนี่ ไปหา NPC ได้จากที่หมู่บ้านนะนี่ครับนี่ แล้วก็เอาเชือกรัดเรือนะ เฮ้ยไม่ได้เทดิ นี่แล้วก็เอาเชือกรัดเรือนะนี่ ก็เป็นอย่างนี้นะแล้วก็เอาปีนบันไดขึ้นไปนะ นี่ครับแล้วก็ต่อบล็อกนะสูงสัก3บล็อก ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไปทำตรงอื่น ถ้าไม่ได้นะ อุ้ยเดี๋ยวตก ถ้าไม่ได้ก็ทำอย่างนี้นะนี่ทำจนกว่ามันจะขึ้นมาได้อย่างนี้นะ นี่จะตกเดี๋ยวเราทุบบล็อกทิ้งก่อน นี่ครับทุบไปเลย นี่ แล้วก็ ทุบทุบ นี่ แล้วก็ดึงมันลงมานะฮะ นี่ครับ อุ้ยถ้ายังไม่ดึงลงมาถ้ามันยังไม่ลงมาก็พยายามทำให้ลงนะ นี่ โอเคพอลงแล้วก็ ไปหาตัวอื่นเข้านะ นี่แล้วก็ทุบเรือโอ้ยเผื่อตีมัน เอาเข้ามาทั้งหมด10ตัวนะฮะ นี่ไม่นับตัวเด็กกับไอตัวเสื้อเขียวนะฮะ นี่ตัวเด็กแมวนะฮะ ไม่ต้องเอาตัวเด็กเข้ามานะเดี๋ยวขอจัดการมันก่อน นี่ฆ่ามันทิ้งเลย หรือว่าไม่ต้องเอาเข้ามา นี่ แล้วก็ เนี่ยตัวเขียวอย่างนี้ไม่ต้องเอาเข้ามานะฮะเพราะมันไม่ทำงานทำการนะ มันขี้เกียจ นี่ แล้วก็เอาเข้ามาทั้งหมด10ตัวนะ อุ้ยตัวเสื้อเขียวอีกละ แค่นี้ก็ครบ10ตัวแล้วนะ เดี๋ยวเขาทุบบันไดตรงนี้ก่อน เอามาให้ครบ10ตัวนะฮะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้โกเลมน่าจะไม่เกิด หรือว่าอาจจะเกิดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้หลักการนะ นี่แล้วก็ปิดบล็อกด้านบนอย่างนี้นะ ปิดไปเลยนะ โอเคปิดปิดปิดให้อย่าลืมวางท็อตด้วย เดี๋ยว monster เกิดแล้วมันก็ฆ่าพวกนี้หมดเลยนะ นี่ โอเคทุกคน ผมก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนวางบล็อกนี้ แล้วก็วางรั้วอย่างนี้นะฮะ นี่เพื่อที่จะกันน้ำออกไปนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่กันเดี๋ยวโกเลมก็จะหลุดออกไปนะ โอเค ก็วางให้ล้อมรอบอันนี้เลยนะ ขั้นตอนต่อมาเนี่ย ผมก็วางเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนเนี่ย เปิดรั้วนะ เปิดทุกอันเลยนะ เปิดไป เปิดไปเลยนะ เปิดไป เปิดให้ครบทุกอันนะ เปิดไปเรื่อยๆนะ เปิดให้ครบ ขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนเนี่ยวางน้ำอย่างนี้นะ ผมก็เปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ เห็นไหม น้ำมันก็จะไม่หลุดออกไปนะ วางสี่มุมเลยนะ นี่วางไปอย่างนี้นะ นี่ก็จะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ให้ทุกคนนะ กระโดดลงไปอย่างนี้นะ นี่ เพื่อที่จะมาดูว่าตรงกลางคือตรงไหน พอมันหยุดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเล็งตรงกลางนี้ไว้นะ นี่ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยวาง hopper อย่างนี้นะ โอเควางไปตรงทางไหนก็ได้นะ ขอแค่มันวางได้อะ นี่ โอเคก็วางไปนะ วางไป นี่แล้วก็ให้ลงมาด้านล่างเพื่อที่จะมาวางกล่องอย่างนี้นะ นี่กล่องวางก็วางอย่างนี้ โอเคแล้วก็ทุบตรงนี้ออกเพื่อที่จะได้วาง hopper เข้ากล่องนี้นะ พอวางไปเรื่อยๆนะ นี่วางไว้ เดี๋ยวผมขอมาวางตรงนี้ก่อน โอเค ก็เรียบร้อยนะ ฟาร์มเหล็กแต่ก็ยังไม่เรียบร้อยหรอก นี่ก็วางอย่างนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ golem ก็เกิดแล้วตัวหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่เกิดตรงนี้เพราะว่าเรายังสร้างไม่เสร็จนะ โอเคเดี๋ยวเรามาสร้างกันต่อเลยดีกว่า ขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนเนี่ยวางบล็อกนี้นะ นี่วางอย่างนี้เลย นี่แล้วก็วางกระจกแผ่นตรงเนี้ยหนึ่งอันโอเคแล้วก็วางบล็อกต่อมาอย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนเนี่ยวางบล็อกต่อมาสองชั้นงี้นี่แล้วก็วางแล้วก็ทุบบล็อกออกนี้นะนี่ทุบบล็อกด้านล่างกับด้านบนตรงนี้ออก นี่แล้วก็วางเป็นอย่างนี้นะ นี่แล้วก็วาง slab ด้านบนด้วยเพื่อกันไอ้ golem มันเกิดด้านบนนี้นะ นี่ โอเคแล้วก็เราก็วางป้ายอย่างนี้นะป้ายที่มีโซ่อย่างเงี้ย นี่ วางเพื่อกันลาวามันไหลออกนะ โอเคพอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็วางลาวาในนี้นะ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อย แต่มันก็ยังไม่เรียบร้อยหรอก ตอนออกมาก็ให้ทุกคนทำอย่างเงี้ยนี่3 4 5 6 7 8นี่ให้ทุกคนทำอย่างงี้นะ8บล็อกอย่างนี้ ก็ทำทุกด้านเลยนะนี่4 5 6 7 8 8นี่ทำเพื่ออะไรนะทำเพื่อให้โกเลมมันเกิดตรงที่เราสร้างตรงเมื่อกี้นะตรงหลังคา นี่ด้านนี้ก็8นะ8ทุกด้านเลยนะ นี่8ขั้นตอนต่อมาก็ทุกคนเนี่ยตีกรอบอย่างนี้นะผมใครจะตีหรือไม่ตีก็ได้นะแต่ผมทำเพื่อกับความแม่นยำนะ โอเคเดี๋ยวผมขอทำก่อนนะ โอเคผมก็ตีกรอบเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมงี้ขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนเนี่ยเคลียร์หญ้าที่อยู่ในสี่เหลี่ยมอันนี้หมดเลยนะ นี่ก็เคลียร์ไปเรื่อยๆนะเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเรื่อยๆ ผมก็เคลียร์มาถึงตรงนี้แล้วก็จะใกล้เสร็จแล้วนะนี่ก็เคลียร์ให้หมดทุกอันเลยเคลียร์หญ้าสีเขียวๆเนี่ยออกไปหมดเลยนะ โอเค นี่ครับ โอเคพอเคลียร์เรียบร้อยก็นี่ก็เรียบร้อยนะ นี่ก็ให้ทุกคนเนี่ยถ้าเคลียร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมให้ทุกคนฆ่าโกเลมที่มันเกิดอยู่ด้านนอกนะ เพื่อที่จะให้มันเกิดอยู่ด้านในตลอดไปเลยนะนี่ก็ฆ่าไปเลยนะ จัดการเลย โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูฟาร์มเราดีกว่าอ้าวนี่ไงเกิดแล้วนะโกเลมเรา คือนี่ก็ฟาร์มนี้เนี่ยมันก็เกิดแค่ตอนเช้านะตอนคืนไม่เกิดเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ นี่ โอเคแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะลาทุกคนไปตอนนี้เลยนะลาก่อนนะ